งัดขึ้นคือกัน
เห็นแล้วพี่น้อง
เห็นแล้วพี่น้อง มึงอิหยังนี่ นี่มุนเบิดมือใหญ่ๆขวด แอมเบิ่งมือใหญ่ขวดบัดเดียวมุนเบิด
หัวจรวดหน่อยพี่น้อง
พี่น้องมาเบิ่งพี่
หัวจรวดหน่อย
พี่เบิ่งที่ละวัน พี่ เห็นดิ
หัวจรวด
แม่นเบิดเด้อพี่น้อง
พี่ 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 เบิ่งคุณ
ใต้ดินได้ยังว่าพอพี่น้อง
อ๋อ ดอกนี้ พี่ พี่ แม่นเบิดเด้อ
พี่ นี่พี่อยู่ พี่ยังมาพี่อยู่พี่
พี่น้องเบิ่ง โอ้ย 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 นี่
พี่ฮักกษัตริย์พี่อยู่ข้างใน
มันอยู่ข้างในบ่
มันได้ผล ปวดหาวัดอยู่เลิก
กัดใส่ หัวจรวด หัวจรวด
กันซ่อน เก็บกันบัด
เก็บ เก็บ ใช่ ปวดหักมันอยู่เลย ไม่เห็น หักขึ้นมา โอ้โห อยู่เลิกคัก
นี่แหละดอกนี่ นี่ดอกนี่บ่ โอ้ย ยังบ่ถึงอยู่ ขาดซ้ำ บ่ถึงว่ะ
บ่ถึงอยู่ เลิก งูเลยครับเงาละ
เออ ข่อยบ่ถึงเลย เลิก
โอ้ย สับ
เนี่ย
มันนุ่ยปุ้ย บ่เห็นดอกมัน งามเลย
เห็นพี่น้อง อยู่ใต้ดินครับผม
เอาหักซ้ำ
หักมันจะใส่ติ
ดอกนี้ เอาหักซ้ำ
อันนี้ดอกนึง เอาหักซ้ำ
เออ หักดีๆ
ย่อไว้
มันหัก ต้องเอาขามัน โอ้ย
แต่ว่าขามันก็เสียบได้ดอกนี่สิ
เสียบแล้วเนาะ โอ้ย บ่ขึ้นดอกคือ
มันจะ
ตรงนี้มันอยู่เลิกไปนี่พี่น้อง บ่กวนมันไม่สิได้กิน
ไหนว่ากัน เออ
เนี่ยยังขาดอยู่
คนเลิกไป
เออ คนเลิกไปยังปัดอยู่
ทุกคน FC เดี๋ยวคอมเมนต์ละ <laughs> เดี๋ยวมาจากนะ
มันเห็ดปวกอีหลีบ่ติ
ขูดกันขนาดนี้ปีหน้าไม่ต้องเรียกกันอาจารย์ว่า
โอ้โหก็จะว่า
จะว่าจัก
เป็นสีแล้วพี่น้องนี่คันบ่ขุดไม่สิได้
ถ้าพวกขุด
ขุดก็บ่ถึงเบาอันหนูพี่น้องมันอยู่เลิกคือหยังนี่
มันอยู่เลยเขาจะว่าหูนะจะว่าเคยมาเก็บขึ้นเขาแล้ว
บ้านอยู่อันตื่นๆคือบ้านเขาเจ้า
เขาจะว่ามันตื่นนะไปขุดมันนี่ก็พ่นปวกมันบดประมาณเขาจะว่าหู
มันสิไปถึงพี่น้องเบิ่งแหน่
นี่เบิ่งเอาที่ไหนหันถึงบ่เอาเบิ่งเอา
พูด
เนี่ยมันหักอยู่
<laughs>
โอ้
ปีหน้าก็ได้แดกคือเก่านั่นแหละ มันจะเป็นอะไร
มันก็เกิดทุกปีติ
มันบ่ถึงมันบ่ถึง
เกิดที่มองเก้าครบปีไปเนาะ
อ้าว
ยังไงพี่
เกิดอยู่หม้องเก่าพร้อมเด้
มันเกียบขึ้น
มันก็ได้แดกทุกปีนั่นแหละ
เจ๋วเกิน
มันก็เกิดหม้องเก่าทุกปี
มาโลกสวยเลย
โลกสวย เอาไปเอาเนี่ย
เดี๋ยวค่อย
มัด
เจม
จิกกิ่งเอาไป
ทวนนี่ยม
เล่นดินแม่มันเล่นดินกัน เล่นดินของแท้ คุณพ่อ
คนมองที่งามมีความคือคนถึงดีแท้ ข่อยคือคนบ่ถึง อันนี้มันเบิดโลดเฮ็ดข่อย
ดอกถึงดอกบัวคือกันฮะ
ปวดเลย
เห็นอยู่ยังกัน
เจ้าอย่าเหยียบเด้อที่ดาบเจ้า
ว่าแยบเห็นด้วย นี่เด้ของนึง
นั่นตาเห็นบ่เห็นอยู่โลดยายเตี้ย
อืม
ยายอันนี้เห็นดีดี
จอยมันทางมึงไงล่ะคือด่ากัน
เออเดี๋ยวสิคนไปอยู่
นี่เด้
ตาเห็นบ่เห็นอยู่โลดบ่ว่าบ่เห็นจักเที่ย
อืม เห็นอยู่โลดว่า
ว่าตาบ่ดีเด้อแต่ว่าป้าเห็นประจำ
แล้วหมาเนี่ยผัวเราจังไหนมา
ตาบ่ดีโลด
ค่าขายของติ
ไม่ฟังใครฟัง
ขอโทษขอโทษ
อีบุตรขายแล้วก็เบิดเงิน
เป็นไหน
ฟังกันเลย
เข้าเพิ่ง ลูกพ่อ ติดต้นคักเว้ย
ศิษย์พี่กับศิษย์น้อง
โอ้ยไปใส่ผู้บาทนิดนึง
ขาดเบิดวะ
ถึงใหม่
พี่น้อง อ๋อ
หาไปมันก็ออกไปละ
นะ
มันมาเกิดแล้วนี่ มันคือเกิดมันคือบ่เกิด
มันก็ถือว่าผมนายเติบอยู่ซ้ำ
นะเนาะคันพ่องางาห่วย
อืมเปียกแล้วแม่นว่า
หาเติบอยู่แล้ว อืม
ถ้าเขาจะคอมเมนต์ว่า ว่าถามมันไงทุกคนจะมาเอาดิ
ว้าย
บ่ได้เด้พี่น้อง
ขามันบ่เบิ
ห่วย
เอาเบิด
ดก่อนตัว
โอ๊ย
เพื่อนมาเห็นเขาจะวางทีนี้แต่เพื่อนมาเห็น เพื่อนมาเห็นเขาจะว่าโอ้ยถ่ายมันไงทุกคนบอมกันเพราะว่าเลย
เจ้าบ่ว่าน้ำเฮาเด้
เขาก็ใส่บ่เบิ่มล้วนแล้ว
พู้น
เบิดแล้วเจ้านี่ดอก
ขาพี่น้องเมืองขามันเอ้ย
ขาดตัว
หมดแล้ว
มันขาดตัว
ต้องขี่บ่มาเลย
สุดยอดครับ
เดี๋ยวซุ่มมันยังที่ซุ่มอยู่รอขอกนี่บ้าน
ดังปวดเลย
ยังหักอยู่
มองละดอกสองดอกมันขึ้นมาใหม่ งัดอีก
มุนเบิดโดดท่านเหยียบขี่ข่อยเก็บบ่เป็น อ้าว
เออเบิดแล้วล่ะ
เอออีพอแล้วเห็น
เบิดแล้วเจม
คุณเบิ่งขามันเด้อพี่น้อง ตื่นเด้ อ้าว
หน่อยเอาเนี่ยเห็นอยู่ป่ะ
เดี๋ยวดึงเอานี่ก่อน
เออก็พออังทีเนี่ยดอกเว้ย
พอจังได๋สิมีแรงอยู่ติ
โอ้ยขาโยกเลย
เออขาเบิ่งดอกกับขา
โอ้ย ขนาดดอกน้อยๆ
ดอกกับขาราคาบางใหญ่นึงดอกน้อยอยู่
ดอกยาวก็ขาอีก
อ่ะโอเค
แล้วจ้าไปตาย
ไปพี่น้องไป
แล้ว
มาแล้วผม พี่น้อง
อีกเก้าอีกเก้า เก้าก็เอาเนาะ
พี่น้องเลย
โอ้ยงาละยาย งาแล้ว ได้อยี่ไส โอ้ เห็นสามดอก
เล็กนั่น เอามันมาขึ้น
งัดไปได้ไหม บัวมันกลนบ่ได้ โอ้ยหากใหม่เฮ้ย โอ้ยบ่มีทางลงเดี๋ยว นี่มีสามดอก
โอ้ยมันก็ดอกงามอยู่ตัวละ
เขาเดี๋ยวล้ำไปแล้วว่างั้น
เท่าไหร่บอกกันสิ
บ้านเขาเจ้าดิ
บ่มีเสียงเด้อ
ผู้เนี้ยมีท่าหนาก็อีพอ
มันบ่มีสมหาไว้เกี่ยว
ท่านหาเด้
อืม
ท่านหาเด้หาเบิ่งไหม มันก็โอ้ย เขาเจ้าสับมันหัก บ่ มันเลิกเด้อพี่น้อง โอ้
โอ้
ขาเห็ด
พอแล้วเนาะ
หลังละสามดอกค่ะเนาะ
เออไปทางไป
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวประมาณ
ลุยต่อ เอา เห็นกับไปจ้อย ใส่ ใส่นี่ดอก
สามดอก
โอ้พี่ดอก
ยังหน่อยครับเนาะอุ้มไม่ได้ให้
ดอกครับพี่น้อง
ร้านเกิดให้
เออพี่น้อง
อุ้มไม่อยู่
โอ้ดอกแง่
แต่ว่ามันห่าง มันสูง
โอ้ดอกเห็ดเลย
มันสูงหลายเนาะ ซุ่มไตเขาจะเอาไว้เห็นเพราะว่ามันห่าง
มันอยู่ตรงที่แล้วมันไม่เห็นมันถือ
เออเขาหาอยู่นั่น
ใหม่ๆนะ
หาเนี่ย เนื้อตาซุ่มไต
สุดยอดบ้านไหนบ้านไหนคุณดูอีก ขาดปดเลย นะคือนี่ เออ ขึ้นมาอีก ใส่ โอ้ เบิ่งหน้ารถแท่งน่ะ ป๊าด
ถือไว้
พี่น้อง นะครับผม
เลิกไปเดี๋ยวนี้
สามดอกนี่
สี่ดอกเลย
มันเราที่เขาก็บ่ได้โกนไอ้เครื่องโกนเนี่ยนะครับ เอฟซีเขาจะบ่จักเนาะ เขาจะบอกว่า คือคุณเลือกกันเลยแล้วเบิด มันก็แล้วเบิดตัวเองประมาณนี้นะ พวกนี้อะไร โอ้ย ปวดปวดเลย เออ เอาละ นี่ขึ้น เที่ยว
ห้าดอกครับ
ใส่เบิ่งแทงน่ะ
ใครก็ว่าเห็นอยู่ใครก็ว่าเห็นอยู่
พี่น้อง
พี่นะ
เบิ่งไกลๆ เยอะพี่น้อง
น่ากว่านะ ใครก็ว่าเห็นอยู่
นะครับผม
ห้าดอกแล้วเนาะ
จบ จบ จบ
เห็นไปเรื่อยๆ เนาะ
โอเคพี่น้อง ไป ลุยกันต่อนะครับ เออ ขาเฟื่อยกันตาเลย